สวัสดีครับ ผมโน Fast Track นะครับ ร้าน Fast Track เราเปิดมาประมาณ 12 ปีแล้วนะครับ แล้วตัวผมเองขี่รถมาน่าจะประมาณ 20 ปีแล้วครับ ผมจะนึกถึงอิตาลีดีไซน์ครับ แล้วก็หมวก Made in Italy โอเค ต้องบอกแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นหมวกผมใช้งานเอง หมวกตัวท็อปของทุกยี่ห้อเนี่ย เรื่อง performance เนี่ยใกล้กันหมดนะครับ แต่ว่า X-Lite เนี่ยจุดที่มันเด่นกว่ายี่ห้ออื่น ก็คือเรื่องนวมนะครับ นวมเนี่ยต้องลองสัมผัสเองอ่ะผมว่าดีที่สุดในตัวท็อปด้วยกันจากทุกยี่ห้อนะครับ ถ้าลูกค้าที่กำลังลังเลว่าจะซื้อ X-Lite หรือจะซื้อหมวกยี่ห้ออื่นเนี่ยเอางี้ X-Lite เนี่ยมันมีข้อต่างก็คือถ้าเราอ่ะชอบความเป็นอิตาลีตัวท็อปอิตาลีราคาไม่ข้าม 30,000 เนี่ยมีไม่กี่แบรนด์นะครับ X-Lite เนี่ยไม่ข้าม 30,000 ได้ Made in Italy นะครับแล้ววัสดุเนี่ยคาร์บอนด้วยนวมดี performance นี้เต็มจริงๆซื้อได้ผมก็ใช้นวมดีผ่าน ส่วนใครสนใจจะมาซื้อสินค้านะครับ ก็ขอฝากร้าน Fast Track Superbike Store นะครับ ร้านอยู่ที่โคราชนะครับ ช่องทางการติดต่อเนี่ย Facebook TikTok Shopee แล้วก็ Lazada ก็ได้ทั้ง 4 ช่องทางนะครับผม